อย่าโยนอย่างนี้ดิ
ใจเย็นก่อนสิ
เหมือนกับว่าตอนนี้มันไม่ฟังเรานะ มันจะโยนเราเลยทุกคน ใจเย็นๆ ต้องขอกราบท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ลุงมาถึงอย่างจุดเดิมนะที่เราเนี่ยเจอเด็กสองคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่า ใครกันนะเล่นน้ำกันซึ่ง คาดว่าน่าจะเล่นน้ำสองคน นะ ตอนนี้เสียงเล่นน้ำเนี่ยยังอยู่เลย เดี๋ยวลุง จะพาทุกคนเนี่ยนะ เข้าไปดูว่า เขาเนี่ย เป็นใครกันเพราะว่าตอนนี้มันกำลังเล่นน้ำกันอยู่ โอเคงั้นก่อนไปดูคลิปเนี่ย ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับลุงสิงห์กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เหมือนกับ เสียงเนี่ยจะหายไปนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ขอเดินเงียบๆนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าเสียงเนี่ย จะรบกวน แล้วก็ทำให้พวกเขาหนีนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสองคนเมื่อวาน เอ้ยสองคนก่อนหน้านั้นไหม ที่เขาบอกว่า ตรงเนี้ยเป็นถิ่นของเขา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ เสียงเนี่ยยังดังชัดเลยนะครับ
เฮ้ย เป็นใคร เฮ้ย เป็นใคร เป็นใคร แกเป็นใคร
เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ
ข้าเล่นน้ำอยู่ แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ
นี่มันใช่สองคนนั้นไหม เหมือนมันจะเอาหินโยนลุงนะครับ เอ้ย ใจเย็นๆก่อนสิ อย่าเอาหินโยนกัน เหมือนกับว่ามันจะเอาหินโยนลุงนะครับ
แกมาทำอะไรที่นี่
เราต้องอยู่ห่างเขาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลเนี่ยมันปาหินโดนแน่ๆเลย อย่าโยนอย่างนี้ดิ
ใจเย็นก่อนสิ
เหมือนกับว่าตอนนี้มันไม่ฟังเรานะ มันจะโยนเราเลยทุกคน ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราขอถอยออกมาก่อน ตอนนี้เหมือนกับว่า เขาเนี่ยจะเข้าใกล้เราเรื่อยๆแล้ว อันตรายนะครับแบบนี้เนี่ย เมื่อว่าเขาเนี่ยกำลังนั่งแอบนะ ถ้าเกิดว่ามันซุ่มหรือว่าเอาหินปาเนี่ย คือแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ เห็นใช่ไหม เออ อย่าโยนดิ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยนั่งกระซิบพูดอะไรกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินกลับก่อนนะครับ คิดว่ามันน่าจะ ไม่ปกติแล้วตอนนี้ทุกคน เมื่อมันจะตามมานะ ตามมาทำไมใจเย็นๆก่อน ชี้ทำไม เมื่อกี้นี่พวกเจ้าสองคนทำอะไรกันฮะ ตอบ
พวกข้าแค่เล่นน้ำ
อย่าเลย
นี่มันสองคน ใช่ครับนี่มันเป็นสองคนแน่ๆเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มันมาตรงนู้นน่ะ นี่เป็นถิ่นของพวกเจ้าจริงๆเหรอ
ใช่
ใช่
คาดว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ลุงมาเมื่อกี้เนี่ยลุงก็ได้ยินเสียงนะครับ
เข้ามาทำอะไร
ข้ามาทำอะไรเหรอ
ไม่ได้มาทำอะไรแค่แวะมาพักเฉย
เออเงินดี เดี๋ยวข้าไปแล้ว
ไปแล้วไป
ๆมันไปแล้วทุกคน ดีนะที่มันไม่ทำอันตรายนะครับ สงสัยว่าจะกลับไปเล่นน้ำแล้ว โอเคทุกคน ไหนๆเขาไม่คิดร้ายกับเรา เดี๋ยวเราขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับ อีกสักพักเนี่ยก็เดินทางกลับแล้ว เมื่อกี้เนี่ยลุงเพิ่งเดินทางมาจากเขานะ ว่าเหนื่อยๆจะมาล้างหน้า แต่ว่าเกิดได้ยิน เกิดเห็นเด็กสองคนนี้ก็หมดอารมณ์เลยนะครับ ก็ยังไงขอให้กลับไปล้างหน้าต่อที่หมู่บ้านนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ